หนูเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ลูก ทุกคนเคยได้รับคำถามนี้กันไหมคะ แพรเป็นเด็กคนหนึ่งค่ะที่ได้รับคำถามนี้เหมือนกัน แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าคำถามนี้ให้สิ่งต่างๆกับชีวิตแพรมากมาย เพราะคำตอบของแพรมันคือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ แพรเป็นเด็กเกรดสี่ค่ะ การเป็นเด็กเกรดสี่มันทำให้แพรได้รับโอกาสดีๆมากมาย แพรได้เป็นตัวแทนโรงเรียนในการแข่งขันทางวิชาการ แพรได้เป็นตัวแทนโรงเรียนในวันสำคัญต่างๆ แพรได้เป็นที่ยอมรับนับถือในหมู่เพื่อนๆ คุณครู ญาติๆ รวมไปถึงป้าข้างบ้านด้วยนะคะ มันฟังดูดีมากเลยใช่ไหมคะ ชีวิตเด็กคนหนึ่งที่ ได้เป็นผู้ถูกเลือกอยู่ตลอดเวลา ได้ฟังคำชมมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ฉากหน้าที่สดใสเหล่านั้น มันแลกกับ การที่แพรต้องอึดอัดกับการเป็นตัวเองค่ะ การเป็นเด็กเกรดสี่ มันทำให้แพรถูกตำหนิ ซึ่งคำตำหนิเหล่านี้มันจะมาในลักษณะที่ว่า เรียนก็เก่ง ทำไมพูดมากจัง เด็กเรียนเก่งคนอื่น เขาไม่เห็นจะเป็นกันแบบนี้ ยิ่งเด็กเกรดสี่แล้วด้วยเนี่ย แพรน่าจะเป็นเด็กเงียบๆ เรียบร้อย หรือในวันเปิดเทอมวันแรกอะค่ะ ที่ทุกคนอาจจะรีบไปโรงเรียนเพื่อไปจับจองที่นั่งที่ตัวเองอยากจะนั่ง แพรก็เป็นเด็กคนหนึ่งค่ะ ที่รีบไปโรงเรียนไปจองที่นั่งหลังสุด ที่ที่แพรชอบที่สุด แต่สิ่งที่แพรได้รับกลับมา มันกลับเป็นคำถามที่ว่า ทำไมต้องไปนั่งหลังห้องด้วย ที่ของแพรมันควรจะอยู่หน้าสุดด้วยซ้ำ ไอ้คำตำหนิแล้วก็คำถามเหล่านี้ค่ะ มันเกิดขึ้นกับชีวิตแพรตลอดเวลา จนมันทำให้แพรรู้สึกว่า เฮ้ย เกรดเฉลี่ยมัน Amazing มากเลยนะคะทุกคน มันทำให้เด็กคนหนึ่งได้รับโอกาสดีๆ ไปพร้อมๆกับเขาต้องเจ็บปวดกับการเป็นตัวเอง วันนี้ค่ะ เพลงชวนทุกคนมาร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกันว่าแท้จริงแล้วเกรดเฉลี่ยมันกำลังสร้างอะไรกันแน่ในระบบการศึกษา เรามาเริ่มต้นกันที่เจ้าตัวเกรดเฉลี่ยกันก่อนดีกว่าค่ะ แพรเชื่อว่าทุกคนทราบเป็นอย่างดีค่ะว่าเราจะได้รับเกรดเฉลี่ยเมื่อท้ายเทอมการศึกษา แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งค่ะที่นักเรียนไทยมักจะได้พ่วงมากับเกรดเฉลี่ยเสมอ ทุกท่านนึกออกไหมคะว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร สิ่งสิ่งนั้นคือลำดับที่ค่ะ ในโรงเรียนไทยนอกจากเราเฉลี่ยเกรดนักเรียนแล้วเนี่ย เรายังนำเกรดเฉลี่ยมาจัดอันดับนักเรียน มาไล่เรียงพวกเราไปที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ แต่การจัดอันดับในห้องเรียนมันไม่เพียงพอสำหรับระบบการศึกษาไทยหรอกค่ะ ยังมีในอีกหลายโรงเรียนที่เราแบ่งแยกนักเรียนเป็นนักเรียนห้องคิง ห้องควีน ไปจนถึงนักเรียนห้องบ๊วย ซึ่งการแบ่งแยกแบบนี้ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เด็กห้องคิงมันเหนือกว่า แต่การแบ่งแยกแบบนี้ค่ะ มันมีชื่อเรียกทางวิชาการว่าการแบ่งแยกนักเรียนตามความสามารถ ซึ่งจากผลสำรวจปีซ่าไทยแลนด์ในปี สองพันสิบห้า พบว่าการแบ่งแยกนักเรียนตามความสามารถ ไม่ส่งผลเชิงบวกต่อคะแนนคะแนนสอบ จึงทำให้หลาย ๆ ประเทศค่ะ ลดการแบ่งแยกนักเรียนลง รวมไปถึงในประเทศที่มีคะแนนสอบสูง พวกเขามีเปอร์เซ็นต์การแบ่งแยกนักเรียนต่ำค่ะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศเกาหลีค่ะ ประเทศเกาหลีมีเปอร์เซ็นต์การแบ่งแยกนักเรียน สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีเปอร์เซ็นต์การแบ่งแยกนักเรียน สิบเปอร์เซ็นต์ และประเทศสิงคโปร์มีเปอร์เซ็นต์การแบ่งแยกนักเรียน สิบสองเปอร์เซ็นต์ พอเห็นตัวเลขของประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ทุกท่านลองเดากันเล่นๆดีกว่าค่ะว่าประเทศไทยของเราน่าจะมีเปอร์เซ็นต์การแบ่งแยกนักเรียนอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ ประเทศไทยของเราค่ะ มีการแบ่งแยกนักเรียน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากผลสำรวจนี้มันสะท้อนให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าจากที่เราเคยเชื่อว่าการแบ่งแยกนักเรียน การที่ให้พวกเขาได้ไปเรียนกับเพื่อนที่มีความสามารถในระดับเดียวกัน มันไม่ส่งผลค่ะ การแบ่งแยกนักเรียนมันไม่ได้มีผลต่อแค่คะแนนสอบนะคะ แต่มันกลับทำให้คำสองคำเด่นชัดขึ้นในห้องเรียน คือคำว่า เด็กเก่งแล้วก็เด็กอ่อนค่ะ ในห้องเรียนเรามีการแบ่งแยกอย่างชัดเจน ว่าใครเป็นเด็กเก่ง ใครเป็นเด็กอ่อน ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าการที่เราแบ่งแยกนักเรียนเป็นเด็กเก่งแล้วก็เด็กอ่อนเช่นนี้ คุณครูเองก็จะถูกแบ่งแยกไปด้วย คุณครูที่ได้ชื่อว่าเป็นคุณครูความสามารถสูง พวกเขาก็จะได้รับหน้าที่ในการไปสอนในนักเรียนที่เป็นเด็กเก่งค่ะ ในกลุ่มที่เป็นความหวังของโรงเรียน พอพูดไปถึงการแข่งขันทางวิชาการในโรงเรียน แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เด็กเก่งมักจะได้โอกาสมากกว่าเสมอ เพราะโรงเรียนเชื่อว่าพวกเขาเป็นเด็กที่มีศักยภาพสูงกว่า หากเราพูดถึงวัตถุประสงค์ของการแข่งขันค่ะ เราบอกว่าเรามีการแข่งขันทางวิชาการ ขึ้นมาเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง นอกเหนือจากในห้องเรียน การที่โรงเรียนส่งแต่เด็กเก่งไปแข่ง นั่นหมายความว่าพวกเขาเป็นนักเรียนกลุ่มเดียวเลยนะคะ ที่ได้รับโอกาสเหล่านี้เสมอ มันจึงไม่แปลกค่ะว่าทำไมเด็กที่เก่ง พวกเขาจะยิ่งเก่งอย่างก้าวกระโดดขึ้นไปอีก ศักยภาพมันก็คือส่วนหนึ่งค่ะ แต่มันเป็นเพราะว่าพวกเขาได้รับโอกาสมากกว่าเสมอ มันไม่เพียงแต่เท่านี้ค่ะ ระบบการศึกษาไทย เรายังมีวัฒนธรรมองค์กรที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเรามีความนิยมในตัวเด็กเก่งสูงมาก จากการที่โรงเรียนจะมีการให้รางวัลหน้าเสาธงกับนักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงสุดในระดับชั้น เรามีการให้รางวัลกับนักเรียนที่สอบได้คะแนนโอเน็ตร้อยเต็ม เรามีการติดป้ายไวนิลเพื่อแสดงความยินดีกับนักเรียนที่สอบติดคณะดังๆ มหาวิทยาลัยดังๆ คำถามก็คือ ถ้าเด็กเก่งเหล่านั้นพวกเขาสมควรได้รับคำชื่นชม เด็กที่เหลือ พวกเขาไม่สมควรหรอคะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันจึงทำให้แพรรู้สึกว่าการศึกษาไทย เรากำลังโอบอุ้มแต่เด็กที่เก่ง แล้วก็ละเลยเด็กที่เหลืออยู่ มันจึงไม่แปลกค่ะ ที่นักเรียนอย่างพวกเราจะต้องเรียนในลักษณะของการแข่งขัน เพราะพวกเราจะต้องผลักดันตัวเองให้ไปอยู่ในกลุ่มเด็กเก่ง พวกเราจึงจะได้รับโอกาส พวกเราจึงได้รับการยอมรับ พวกเราจึงจะได้รับคำชื่นชมในการเป็นตัวเองบ้าง มันจึงทำให้แพรนึกถึงการเรียนในปัจจุบันมันเหมือนการเล่นเกมอยู่ค่ะทุกคน แพรจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นง่ายๆนะคะ ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก เป็นเวลา หก ปี ในชีวิตเด็กเด็กมัธยม พวกเขาได้รับเกรดเฉลี่ยทั้งหมด สิบสอง ครั้ง มันเหมือนด่านทั้ง สิบสอง ด่านที่พวกเขาต้องเผชิญ และด่านแต่ละ สิบสอง ด่าน พวกเขาถูกจัดอันดับจัดแรงด้วยเกรดเฉลี่ยทุกๆปี ทุกคนลองนึกภาพค่ะ เวลาที่เราเล่นเกมอยู่เนี่ย และเราไม่สามารถพิชิตแต่ละด่านไปได้ด้วยคะแนนที่เราคาดหวัง ทุกคนจะทำยังไงคะ ใช้เงินแก้ปัญหาไหมคะ ซื้อไอเทม ในการศึกษาไทยเรามีการซื้อไอเทมเหมือนกันค่ะ ซึ่งการซื้อไอเทมในระบบการศึกษา เราเรียกมันว่าการซื้อคอร์สเรียนพิเศษค่ะ มีนักเรียนไทยอีกเป็นจำนวนมากค่ะ ที่เราจะต้องไป take คอร์สเรียนพิเศษ เพื่อนำทริปต่างๆจากสถาบันกวดวิชา มาทำให้คะแนนสอบในโรงเรียนของเราสูงขึ้น คำถามที่เกิดขึ้นอีกก็คือทำไมนักเรียนจะต้องดิ้นรนกับการที่ต้องทำให้ตัวเองคะแนนสูงขึ้นทำไมเราต้องดิ้นรนเป็นที่ลำดับต้นๆของห้องเรียนด้วย ก็เพราะว่าเด็กอย่างพวกเราค่ะ ถูกปลูกฝังมาว่า การที่เรามีเกรดเฉลี่ยที่ดี พวกเราจะมีอนาคตที่ดีค่ะ ซึ่งการดิ้นรนและวิ่งไล่ตามเกรดเฉลี่ยเหล่านี้ มันทำให้เกิดคำถามหนึ่งขึ้นในห้องเรียนค่ะ ที่แพรเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ รวมถึงตัวแพรด้วยเนี่ย เราเคยถามคำถามนั้นกับคุณครูค่ะ คำถามนั้นก็คือ ครูคะ ตรงไหนออกข้อสอบบ้างคะ หน้านี้ออกข้อสอบหรือเปล่า คำถามเนี้ยค่ะ มันชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่ายังมีเด็กนักเรียนอีกหลายคนที่เราไปเรียนเพื่อนำความรู้มาสอบ มากกว่าที่เราจะได้เรียนรู้อะไรจากในห้องเรียนจริงๆ เรามามองย้อนถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของระบบการศึกษากันดีกว่าค่ะ เราบอกว่าเรามีระบบการศึกษาขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้ยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนได้นำความรู้ในห้องเรียนเนี่ยไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต ให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวัน แต่ดูสิคะ สิ่งที่การศึกษาทำให้ผู้เรียนต้องรู้สึกว่ามันเป็นเกม สิ่งเหล่านี้มันสวนทางกับวัตถุประสงค์ไปหมดเลยค่ะ และพวกเราจะทำยังไงดีคะ พวกเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงดี ย้อนกลับไปที่ต้นทอล์คค่ะ เราพูดถึงเกรดเฉลี่ย เราบอกว่าเกรดเฉลี่ยทำให้เด็กถูกแบ่งแยก เราบอกว่าเกรดเฉลี่ยทำให้เด็กต้องแข่งขัน แล้วถ้าวันหนึ่งเกรดเฉลี่ยมันหายไป ทุกคนคิดว่าเด็กนักเรียนจะเท่าเทียมกันไหมคะ พวกเราจะต้องไม่ไม่ต้องแข่งขันกันแล้วหรือเปล่า พวกเราจะไปเรียนเพื่อนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมคะ แพรมีคำตอบของคำถามนี้มาให้ค่ะว่าไม่เลยค่ะ ทุกอย่างจะยังเหมือนเดิม มาต้นปีที่ผ่านมาค่ะ โรงเรียนของแพรได้เปลี่ยนวิธีการให้เกรดเฉลี่ยเป็นในลักษณะของใบปพหนึ่งที่ทุกคนเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ในใบปพหนึ่งเนี่ยจะมีการเฉลี่ยเกรดตลอดหลักสูตร เมื่อเราจบการศึกษาเท่านั้น นั่นหมายความว่าแพรในนักเรียนชั้นม ห้า แพรไม่ถูกเฉลี่ยเกรดค่ะ แพรจะได้รับเพียงเกรดเฉลี่ยรายรายวิชาเช่นนี้ เห็นไหมคะ ในใบเกรดไม่มีเกรดเฉลี่ยอีกต่อไป เพราะไม่มีเกรดเฉลี่ย เราไม่ถูกจัดอันดับอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับแพรแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนคือ พวกเราก็ยังนำเกรดแต่ละวิชามาเฉลี่ยรวมกันอยู่ดี พวกเราก็ยังนำเกรดเฉลี่ยที่เราเฉลี่ยเองได้มาจัดอันดับจากการไถ่ถามกันอยู่ดี เห็นไหมคะว่าทุกวันนี้เราเคยชินกับการมัดรวมเกรดเฉลี่ยและนำมันมาจัดอันดับ เด็กนักเรียนจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาเกรดเฉลี่ยสูงขึ้นพวกเขาเป็นอันดับที่สูงขึ้น เห็นไหมคะว่าแท้จริงแล้วเกรดเฉลี่ยมันไม่ใช่ตัวร้ายแต่ค่านิยมของคนในสังคมต่างหากที่กำลังเป็นปัญหา ค่านิยมของคนในสังคมเราให้ค่ากับเกรดเฉลี่ยมากกว่าที่มันควรจะเป็นค่ะ เรานำเกรดเฉลี่ยมาเป็นภาพสะท้อนตัวตนของเด็กคนหนึ่ง เรานำมันมาบอกว่าเด็กคนนี้เขาควรจะเป็นคนแบบไหนเวลาว่างเขาน่าจะทำอะไรเขาน่าจะอ่านหนังสือทั้งวันหรือเขาน่าจะนอนเล่นเกมทั้งวัน พวกเรานำเลขสามหลักเหล่านี้มาตัดสินอนาคตเด็กคนหนึ่งค่ะ เรานำเกรดเฉลี่ยมาบอกว่าพวกเขาเหมาะสมกับอาชีพอะไร เรานำเกรดเฉลี่ยมาบอกว่าพวกเขามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการประสบความสำเร็จในอนาคต ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะค่ะหน้าที่ของเกรดเฉลี่ยมันมีเพียงแค่เป็นภาพรวมของผลการเรียนในแต่ละเทอมโรงเรียนใช้เกรดเฉลี่ยเพื่อติดตามผลการพัฒนาของนักเรียน แต่สังคมกลับลดทอนคุณค่าที่แท้จริงของมันและแทนที่ด้วยค่านิยมเหล่านี้ค่ะ หากเราจะบอกว่าการศึกษามนุษย์สร้างมันขึ้นมาเพื่อ ตอบโจทย์ความต้องการของวัฒนธรรมแต่ละประเทศแล้วการที่ประเทศไทยเราทำให้นักเรียนที่เข้ามาอยู่ในระบบการศึกษาทำให้พวกเราสนใจปลายทางที่เรียกว่าเกรดเฉลี่ยมากกว่าพวกเราได้เรียนรู้อะไรจริงๆจากห้องเรียนนี่เหรอคะคือสิ่งที่ทุกคนกำลังต้องการจากระบบการศึกษา คุณต้องการให้พวกเราจบออกไปได้ด้วยเกรดเฉลี่ยที่สูงที่สุดเป็นนักเรียนเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกคนเหรอคะหรือคุณต้องการให้พวกเราเป็นนักเรียนที่ทำข้อสอบได้เก่งที่สุดในโลก นี่เหรอคะคือสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังจากอนาคตของชาติอย่างพวกเรา และถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่แพรกำลังจะบอกค่ะว่าค่านิยมเหล่านี้มันกำลังทำลายระบบการศึกษาและมันกำลังกำลังทำลายนักเรียนอย่างเราอยู่ค่ะ แต่ทุกคนในที่นี้พวกคุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ค่ะ โดยคำว่าทุกคนของแพรไม่ได้หมายถึงเพียงแต่ผู้ใหญ่นะคะเด็กอย่างแพรเด็กอย่างเพื่อนๆทุกคน ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงค่านิยมเหล่านี้ไปได้พร้อมๆกันค่ะ โดยที่พวกเราทุกคนหยุด แล้วถามตัวเองว่าเราเป็นใครเราชื่นชอบสิ่งไหนเราถนัดอะไรเราอยากจะทำอะไรในชีวิต มันจะเป็นไปได้ไหมคะที่เพื่อนๆจะไม่นำเกรดเฉลี่ยมาตัดสินและลดทอนคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง มันจะเป็นไปได้ไหมคะที่ทุกคนจะไม่ดีใจและภาคภูมิใจกับตัวเองเพียงเพราะคุณได้เกรดขึ้น มันจะเป็นไปได้ไหมคะที่คุณจะไม่นำเกรดเฉลี่ยมาตีกรอบความสามารถของตัวเองเพราะคุณทุกคนเป็นได้มากกว่าเด็กเกรดสี่คุณเป็นได้มากกว่าเด็กเกรดสามเกรดสองเกรดหนึ่งเกรดอะไรก็แล้วแต่ผู้คุณทุกคนเป็นได้มากกว่านั้นค่ะ และถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่แพรอยากจะขอคุณ คือแพรอยากขอให้คุณหยุดค่ะ หยุดตัดสินพวกเราจากเลขสามหลักบนใบเกรด มันจะเป็นไปได้ไหมคะ ที่คุณจะมองพวกเราใหม่ ว่าพวกเราเป็นเด็กที่ไม่เหมือนกัน พวกเรามีความชื่นชอบ มีความถนัด มีสิ่งที่ต้องการอยากจะทำในชีวิตที่แตกต่างกัน มันจะเป็นไปได้ไหมคะ ที่คุณจะไม่เอาไม้บรรทัดอันเดียวที่เรียกว่าเกรดเฉลี่ย มาวัดค่าแล้วตีตาพวกเรา แพรว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราทุกคนจะต้องลุกขึ้นมา แล้วก็คืนค่าเกรดเฉลี่ยให้กลับไปอยู่ในสมุดพก แทนที่จะนำมันมาแปะไว้บนหน้าผากของเด็กคนหนึ่ง แพรว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ทุกคนจะลุกขึ้นมา แล้วเปลี่ยนคำถามที่ว่าพวกเราเรียนได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ เป็นพวกเราชื่นชอบ พวกเราถนัด พวกเราอยากจะทำสิ่งไหน และพวกเราอยากเห็นตัวเองในรูปแบบไหนในอนาคต ขอบคุณค่ะ